สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวพฤษภ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ชาวพฤษภค่ะ อ่า เรื่องของความรักของคุณ ช่วงนี้ชาวโสดอาจจะมีโอกาสได้พบรักทางเลือกใหม่มาจากช่องทางอะไร ช่องทางการงานนะคะ ช่องทางการงานการติดต่อต่างๆนานานะคะ ของชาวพฤษภ แล้วก็ช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็ยังได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย ช่วงนี้ชาวพฤษภอาจจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินด้วยอีกต่างหากนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในเรื่องของความรัก จะเป็นยังไงบ้างนะคะ บางท่าน คนที่มีปัญหาความรักเนี่ย อาจจะมีความ เอ่อ เรียกว่าหนึ่งแหละนะคะ อาจจะมีความวุ่นทุกข์ร้อนใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็รวมไปจนถึงในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ชาวพฤษภเป็นยังไงบ้าง ความรักคู่รักครอบครัว ความรักเนี่ย ในตำแหน่งคู่รักครอบครัว จะทำนายเอ่อในเรื่องของอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ จะไม่ค่อยจะเอ่อมีเรื่องของการแตกแยกเข้ามากเกี่ยวข้องมากนักนะคะ ใครที่มีปัญหาความรักให้ไปฟังในตำแหน่งของคนที่มีปัญหานะคะ คู่รักครอบครัวอาจจะมีโอกาสมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของ อ่า จะมองในมุมมองว่า ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหมก็ได้ด้วย แล้วก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของช่องทางการเงินนะคะ หรืออาจจะมีอยู่ดีมีค่าใช้จ่ายเหตุค่าใช้จ่ายการเงินการทองได้ นะคะ ค่าใช้จ่ายการเงินไปกับอะไรไปกับงานอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ ส่วนในบางท่านเนี่ยจะมองแบบนี้ ก็ระวังนะคะปัญหา เพราะว่าปัญหาตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน การผิดพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะ บางทีอ่ะ มันก็ต้องมีบ้างการผิดพลาดเอกสารเอกสารนู่นนี่นั่นการทำงานผิดพลาดนะคะ ส่วนในบางเคส มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะ ยกเว้นจากพวกทำธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ขายนะคะ จะได้รับผลประโยชน์ได้รับทรัพย์ได้รับเงินนะคะ แต่ก็ให้ แต่ตรงเนี้ยก็จะมองในมุมว่าถ้าจะมีปัญหาอะไรจริงๆแล้วก็ อืมสำหรับคนที่อยู่ใน องค์กรมากกว่านะคะ คู่รักครอบครัวสำหรับคนที่อยู่ในองค์กรอาจจะมีปัญหาในเรื่องของงาน การผิดใจกันกับทีมงานเพื่อนร่วมงานได้ไหมได้นะคะ ส่วนชาวพฤษภบางทีก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายกับคู่หน่อยหนึ่งนะ เพราะช่วงนี้ดาวคู่ก็ยังอยู่ในภพการเงินนะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่า ถ้าไม่ได้ใช้จ่ายการเงินร่วมกันกับคู่ หรือค่าใช้จ่ายการเงินไปกับคู่ ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณกับคู่อาจจะร่วมร่วมกันร่วมแรงใจกันอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะสร้างโอกาสใหม่ๆ สร้างธุรกิจใหม่ๆ อันนั้นก็ได้ อันนั้นน่าจะเป็นข้อดีมากๆด้วยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆ อ่าหรือยกตัวอย่างธุรกิจอะไรอยากจะเปิดอะไรล่ะ เปิดธุรกิจค้าขายของอย่างเงี้ยนะคะใดๆอ่ะ ค้าขายใครอยากจะเปิดร้านค้าร้านขายไปเกี่ยวข้องกับของของเด็กอย่างนี้ก็น่าจะดีนะ นะคะส่วนใดๆแล้วนะคะใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วช่วงนี้โกยทรัพย์นะคะสำหรับ คู่รักครอบครัวเนี่ย แล้วก็มีโอกาสมากๆเลยค่ะในเรื่องของการขยับขยาย เอ่อช่องทางรายได้ใหม่ๆของคุณเองนะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก จะมองในมุมว่า คุณรู้สึกได้อะว่า ความรัก ช่วงนี้ มีการแบ่งใจไหมหรือใครที่อยู่ในปัญหาของความรักคบซ้อนรักทับซ้อนหรือรักแบบว่า กักกักไม่ชัดเจนคบไปคบมาอ่าอย่าอยู่ดีๆก็รู้สึกได้อะว่ายิ่งคบไปคบมาความชัดเจนเราต้องการความชัดเจนจากเขาหรือตรงนี้เป็นคุณก็ได้ที่คุณต้องที่เขาต้องการความชัดเจนจากคุณได้แล้วคุณคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ความรักก็ยังอยากจะคบกันแบบนี้ต่อไปแต่เรามองว่าการคบกันแบบนี้ต่อไปโดยที่ฝ่ายใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องการอีกฝ่ายหนึ่งต้องการมีทางเลือกก็ระวังมันจะมีจุดเปลี่ยนนะคะเรามองว่ากำลังจะมีจุดเปลี่ยนตรงนี้นะส่วนบางท่านก็ไปรับรู้แล้วล่ะว่าอ๋อมิน่าล่ะทำไมเขาไม่ยอมให้ความชัดเจนกับเราสักทีนึง นะคะก็ไปรับรู้ว่าเขาอาจจะมีการติดต่อพูดคุยกับคนอื่นในสายงานนู่นนี่นั่นแต่อันนั้นก็ได้ นะคะตรงเนี้ย ใครที่เป็น ใครที่อยู่กินกัน นะคะใครที่อยู่กินกัน ก็ ถ้ามีปัญหาเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือคุณไปรับรู้อะไรมาเนี่ยเราก็มองว่าให้คุยกันดีๆคุยด้วยเหตุและผล นะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปแบบว่าทะเลาะกันรุนแรงนะคะระวังนะคะเรามองว่าครั้งนี้อาจจะต้องเป็นครั้งที่ต้องควรระวังว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่อยู่กินกันแต่เรามองว่าคนที่อยู่กินกันอะถ้าด้วยถ้าให้มองศักยภาพให้มองว่าเอ้ยด้วยความเป็นครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนั้นอ่ะก็น่าจะหันหน้ามาคุยกันตกลงกันได้นะนะคะหรือด้วยเหตุและผลก็ตามแต่ตอนนี้เรากลับมองว่าเหตุผลมันไม่มีในช่วงจังหวะโมเมนต์นี้อาจจะมีในเรื่องของปัญหานะคะตรงนี้มันเป็นปัญหาอารมณ์ได้เป็นปัญหาทะเลาะได้นะคะ เป็นปัญหาแบบว่าทะเลาะแล้วเงียบไปเลยไหมได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ใครที่เป็นแฟนกันเนี่ยสินะคะไม่มีอะไรที่มาผูกมัดหรือไม่มีอะไรอะไรมาเป็นเงื่อนไข ก็น่าจะรู้สึกว่า ตอนนี้เขาเริ่มพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป นะคะ มาดูเขาคนนั้นของคุณค่ะ อ่า เรามองว่าเขาของคุณเงียบหายไปเลยอะนะคะ ตรงนี้เป็นการเงียบหายแล้วก็น่าจะเป็นการจงใจเงียบหาย การจงใจเงียบหายอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะให้คำตอบกับคุณง่ายๆ นะชัดเจนมากๆคือการยังไม่พร้อมให้คำตอบอะไรกับคุณณปัจจุบันนี้ถ้าคุณต้องการคำตอบจากเขาเราก็มองว่าเขายังไม่พร้อมจะมีให้หรือ ไม่ตั้งใจจะให้คำตอบนะคะส่วนบางท่าน เรามองว่าเขา เขา เขามีตัวเลือกอะนะคะเรามองว่าเขาน่าจะมีตัวเลือกหรือเขาไปเห็นใครสักคนหนึ่งหรือเขาไปชอบ ชอบพอใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะ สามารถส่งเสริมเขาได้ไหม นะคะเรามองว่าเขาต้องการการส่งเสริมอะไรอย่างนี้ นะคะมีทางเลือก นะมีทางเลือกแล้วใครก็ตามที่ห่างแล้วห่างแล้วก็คือห่างแล้วค่ะถ้าคุณต้องการความถ้าคุณต้องการรอคอยนะคะหรือคุณยังมีความหวังว่าเออเผื่อสักวันเขาจะติดต่อกลับมานะ นะคะเราก็มองว่า เขาไปแล้วเรียบร้อยแล้วหรืออาจจะหมายถึงว่า เขารู้สึกได้อะว่าเขาเขาก็ไม่ต้องการติดต่ออะไรกับคุณเขาสู้เงียบหายไปแบบนี้ดีกว่า นะคะตรงเนี้ยใครที่ยังคาดหวังว่าเออเขาจะติดต่อกลับมาไหมอะไรไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า แนวโน้ม แค่แนวโน้มสั้นๆเองค่ะสิบห้าวัน บางทีเนี่ยไพ่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ตรงกับบางท่านนะคะจริงๆอ่ะ เป็นการเปิดแบบ มองว่าเป็นการเปิดแบบสาธารณะด้วยแล้วก็ มองแบบภาพกว้างๆภาพรวมๆด้วย อ่ะมาดูกัน โอ้ แต่เราก็มองว่าน่าน่าจะเป็นชาวพฤษภด้วยแล้วหรอมั้ง ด้วยแล้วล่ะว่าคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าความรักมันไม่ดีอ่ะแล้วถ้าความรักตรงนี้มันไม่สมหวังอ่ะ บางทีคุณก็รู้สึกว่า คุณก็ ไม่แคร์ป่ะหรืออารมณ์ประมาณว่าไม่แคร์อารมณ์อารมณ์ประมาณว่า ฉันก็อยู่ได้ฉันก็ทำงานหาเงินของฉันได้นะคะอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆคุณก็จะรู้สึกว่าอืมตัดใจตั้งแต่สักวันนี้ ดีกว่ายังเจ็บต่อไปอะไรแบบนั้นนะคะนี่คือแนวโน้มของคุณบางท่านก็แค่ว่าต่างคนต่างอยู่บางท่านก็รู้สึกได้ว่าไม่ต้องการการติดต่ออะไรใดๆเราก็เลยมองว่าเอ๊ะน่าจะเป็นชาวพฤษภเองด้วยละมั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจหรือเปล่า อ่ากรณีหนึ่งคนทะเลาะกันห่างเหินกันมั่นใจว่ายังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับติดต่อกลับมาไหมหรืออารมณ์ประมาณว่า เดี๋ยวฉันเดี๋ยวเธอก็ต้องติดต่อกลับมาแต่จะแต่จะให้ฉันติดต่อไปฉันขี้เกียจติดต่อไปอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้หรืออารมณ์ประมาณว่าสักวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณตัดได้นะคะสักวันหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าการตัดได้ของคุณอย่างน้อยๆคุณไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทุกข์ร้อนใจอีกต่อไปอันนั้นด้วยนั่นคือสาเหตุด้วย นะคะ ส่วนในบางท่านก็แค่ช่วงจังหวะนี้จะมองว่า อาจเพราะว่าเรามองว่าเนื่องด้วยดาวประจำตัวคุณด้วยเป็นมหาอุดก็เลยมองว่าคุณไม่ค่อยแคร์ปะ หรือต่อให้แคร์แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องมานั่งง้ออะไรใดๆอ่ะอยากติดต่อมาก็ติดต่อมาไม่ติดต่อมาเดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณก็ได้เริ่มต้นใหม่เองอะไรแบบนี้ มาดูฝั่งเขานะคะ เขากำลังปลูกต้นรักกับใครบางคนนี่คะ แล้วเขาก็จะพยายามชัดเจนกับใครบางคนคนคนนั้นด้วยค่ะ นะคะตรงนี้ครับ คนที่เขาเลือกคนที่เขาคิดว่าคนนั้นน่ะคือคนที่เขาเขาปิ๊งก็ได้อะเอาง่ายๆเลยหรืออารมณ์ประมาณว่าที่ผ่านมาเขาก็ปิ๊งคุณไม่ใช่ไม่ปิ๊งแต่ถ้าสมมติว่าณปัจจุบันนี้เขามีตัวเลือกใหม่เขาก็ต้องการตัวเลือกใหม่ อ่าไม่ใช่มองว่าที่ผ่านมาคุณก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่คนที่เขาไม่แคร์นะเป็นเออไม่ใช่คนที่เขาไม่ชอบหรือไม่รักหรืออะไรนะแต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาต้องการมีตัวเลือกใหม่เขาก็ต้องการตัวเลือกใหม่นี่คือประเด็นเลยมองว่าชาวพฤษภถ้าคุณต้องการรอคอยการติดต่อจากเขานะเรามองว่าไม่มีการติดต่ออะไรใดๆนะคะตรงนี้ด้วยคนที่คนที่ห่างเหินกันแล้วด้วยแต่ถ้าใครที่แค่ทะเลาะกันก็จะมองว่าตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกว่า เขาจะก็อาจจะ อาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้ว่าเออถ้าวันข้างหน้า เขาอยากจะติดต่อคุณเขาก็ เอ่อรอวันข้างหน้าแต่ถ้าให้ณวันนี้เขาจะติดต่อหรือเปล่าหรือเขาจะกลับมาคุยดีกับคุณหรือเปล่ากลับมาง้อคุณหรือเปล่าเขารู้สึกว่า มันตะขิดตะขวงใจเขาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะตอบมาให้แล้วนะคะเขาคิดว่าเขาจะไม่ง้อละนะคะณณสิบห้าวันเนี้ย คือคนทะเลาะกันน่ะ เอาง่ายๆเลยตอนเนี้ย ให้คุยกันเขาไม่คุย เพราะถ้าคุยกันเขาอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าถ้าคุยกันครั้งนี้หรือมาตกลงกันครั้งนี้ เดี๋ยวมันจะมันจะแรงปัญหามันจะหนักมากกว่าเดิมก็ได้ ส่วนใครที่จบไปแล้วก็อย่างเช่นที่บอกเขาคิดว่าไงเขาก็ต้องมีตัวเลือกใหม่ นะคะ ความพยายามพยายามที่ผ่านมา สุดท้ายเหมือนคนพยายามแล้วมันเหนื่อย พยายามแล้วแล้วต่อไปนี้เขาฟ้องมาว่าคุณไม่อยากจะพยายามอีกต่อไปแล้วคุณเหนื่อยมากพอแล้ว นะคะที่ผ่านมาคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้ถ้าจะถึงคราวต้องการเปลี่ยนแปลงก็ช่าง เรามองว่าคุณอาจจะรู้สึกของคำว่าช่างมันช่างมันช่างมันฉันไม่แคร์อะไรอย่างนั้นนะหรือแคร์แหละแต่ต้องแต่ต้องใช้คำว่าช่างมันเราก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ได้เสมอแบบนั้นดีกว่านะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆครั้งหนึ่งคุณอาจจะเคยรู้สึกว่าคุณอาจจะเคยรู้สึกว่า คุณทำดีที่สุดมาแล้วก็ได้ทำทุกวิถีทางแล้วก็ได้นะคะแต่ณวันนี้มันไม่อยากจะทำแล้วอะนะคะไอการที่คุณอยู่เฉยๆไม่อยากจะทำอะคุณอาจจะรู้สึกว่าเออรอดูสิเผื่อเขาจะกลับมาเผื่อเขาจะดี หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรอารมณ์ประมาณนั้นนี่คือบทสรุป ถ้าไม่กลับมาเราก็ต้องยอมรับความจริง นะคะชีวิตมันก็ต้องก้าวต่อไป คำว่ากลับมาหมายถึงกลับมาเออคุยดีกันอะไรอย่างนั้นนะคะ มาดูชาวโสด พฤษภเป็นไงบ้างเอ่ย ดูกันนะคะ คนโสดเตรียมตัวเต็มใจ ชาวโสดระวังมีเด็กมาจีบมาชอบนะเนี่ยชาวโสดอะ ระวังหลงคารมเด็กนะคะ อ่า หรือ ถ้าคุณไม่ได้หลงคารมเด็กก็แปลว่าคุณนี่แหละอาจจะเป็นสไตล์แบบว่าเสน่ห์เนื้อหอมแหละ มีคนเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลังเนี่ยเลยไม่รู้จะเลือกใครแบบนั้นก็ได้ นะ หรือบางท่านไม่มีใครเลย ไม่มี อารมณ์ประมาณว่า ไม่ได้มีมีใครเลยมีแค่คนเดียวที่เข้ามาหาคุณเนี่ยอ่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าไอ้คนคนนี้ น่าจะมีความเป็นไปได้มั้งที่จะชัดเจนในอนาคตอย่างนั้นนะคะเรามองว่าตอนนี้คุณมีคนเข้ามาจีบแล้วแหละแต่บางท่านก็ยังมีฟอร์มอยู่นะคะ ยังมีฟอร์มอารมณ์ประมาณก็ดูดูอย่างเชิงกันดูก่อน อะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้นเลยค่ะ มาจากไหนมาจากงานได้นะมาจากการติดต่อและมาจากโลกโซเชียล นะคะมาจากโลกโซเชียลได้ เหมือนกับว่าไม่อยากแล้วอีกอย่างนึงจะบอกว่าเหมือนกับว่าชาวพฤษภตอนนี้คุณไม่อยากจะพยายาม ไม่อยากจะพยายามอารมณ์ประมาณว่าถ้ามันใช่เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ใช่เองถ้ามีคนเข้ามาคุยกับคุณมาจีบคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องให้เวลา นะคะ คือไม่อยากจะพยายามอะไรแบบนั้น แต่ถ้าคุณไปแอบชอบใครเรามองว่าคุณไม่กล้าหวังสูงไหมอะหวังสิคะต้องหวังสิคะหรือคุณหวังสูงได้หมดถ้าคุณหวังสูงคุณก็ต้องแสดงตัวตนละ วาจาวาทศิลป์ละ นะคะความรักเข้ามาละ แล้วก็ในบางท่านก็จะมีโชคในเรื่องของการได้คู่พรหมลิขิตด้วยนะ นะคะเพราะตรงนี้มันบ่งบอกว่าถึงคู่พรหมลิขิตช่วงนี้ใครเซนส์แรงล่ะ ช่วงนี้ใครฝันแม่นๆน่ะ เออฝันแบบไม่ให้ฝันแม่นๆฝันแบบ แปลกๆอย่างเงี้ยนะคะหรือความรู้สึกลางสังหรณ์ sixth sense ของคุณก็ได้ว่า คนคนนี้เอ๊ะทำไมเหมือนเคยผูกพันกันเหมือนเคยเจอกัน อะไรอย่างนั้นนะคะได้ทั้งนั้นเลยค่ะส่วนบางท่านก็อาจจะได้ใครเพื่อนเก่า คนรู้จักเก่า อืมก็ได้นะคะ ความรักบางทีก็น่าจะมีเข้ามาทั้งใหม่และเก่า นะคะความรักเขาฟ้องมาว่าความรักครั้งนี้ ถ้าคุณใช้ความพยายามที่จะอยากจะเปิดใจต่อกัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปตามเวลาความรักครั้งนี้คุณอาจจะมีโอกาสความสุขนะ เรามองว่ามันเป็นความเสน่หาต่อกันนะคะ อ่าและที่สำคัญความรักครั้งนี้อาจจะ นำพาโอกาสดีๆนำพาสิ่งดีๆมาสู่คุณก็ได้ นำพาให้ชีวิตของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ได้ นะคะ ส่วนใครเพิ่งจบมาหรือ กลับมาครองโสด จุดเปลี่ยนแปลงของคุณก็ต้องเริ่มต้นขึ้น คนที่ไม่ใช่ก็ต้องห่างออกไปให้คนที่ใช่คนที่ยังมีบุญทำกรรมแต่งเข้ามา ส่วนบางเคสก็จะจะมองในมุมว่า ตัวเองอะ ไม่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่อยากจะเปิดใจกับความรักอะเพราะเรามองว่าคุณมีเรื่องราวในอดีต แล้วก็บางท่านก็ยังอยากจะพยายามลืมเรื่องราวที่ผ่านมาอยู่เลย นะคะส่วนบางท่านก็อยู่ดีๆไปนึกถึงเฉยเลยก็มีทั้งทั้ง <coughs> ทั้งที่จะมองว่าคุณเข้มแข็งมาระดับหนึ่งละ นะคะส่วนใดๆใครโสดสนิทยาวนานมาตลอดเวลาเลย อารมณ์เหงาละอารมณ์อยากจะมีใครสักคนละอารมณ์ฉันก็อยากจะมีหวังกับเรื่องของความรักบ้างยังมีอยากจะมีความสุขในเรื่องของความรักบ้าง นะคะคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบเจอเพศตรงข้ามพบเจอความรัก รักแบบไหน รักแบบสเปคได้นะคะรักแบบสเปคได้หรือมองในอีกหนึ่งมุมมองคุณกำลังจะเจอสองทางเลือกให้คุณได้เลือก นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นเหมือนกันก็น่าจะประมาณนี้ความรักของชาวพฤษภ ช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์นะคะบางท่านอ่ะเผลอๆเจอมาครึ่งเดือนแรกอย่างเงี้ยเจอในช่วงของวาเลนไทน์อย่างเงี้ยอ่ะมันก็อาจจะมีการสานต่อกันนะคะแต่ทุกอย่างมันก็ต้องย่อมใช้เวลาชาวพฤษภใดๆแล้วช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณยังเป็นมหาอุดนะคะ อ่าจะมองในมุมมองว่า ทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆความรักทางความรักใหม่ๆก็กำลังจะเข้ามานะคะสำหรับใครที่มีปัญหาต่อกัน ก็ยังอยากจะให้ลองคุยกันดูนะแต่รู้สึกได้ว่าว่า มองที่ฝ่ายกระทำมองที่ฝ่ายกระทำเนี่ยกลับมองว่าน่าจะมีตัวเลือกที่ต้องการเลือกนะคะเท่านั้นเอง ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก นะใครที่มีปัญหาความรักใครมีความทุกข์ในเรื่องความรัก จริงๆแล้วนะคะ ก็ จะมีการเปลี่ยนแปลง คนที่ไม่ใช่สักวันหนึ่งยังไงก็ต้องมีการแยกย้ายนะคะเรามองว่าก็ต้องมีการแยกย้ายอยู่ดี โอเคนี่ก็คือเรื่องราวของชาวพฤษภความรัก ชาวโสดจะมีโชคมีโอกาสพบรักนะคะมีโอกาสแฮปปี้มีความสุขมีโอกาสได้แบบว่าถ้าได้คบได้สานต่ออย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาสในวันข้างหน้าด้วยบางท่าน นะคะมองมองไปถึงการใช้ชีวิตร่วมนะ มองไปถึงการลงเอยการตกแต่งหรือการแต่งงานได้นะคะ ก็ <coughs> น่าจะประมาณนี้ค่ะของชาวพฤษภนะคะก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขสมหวังสมปรารถนาในความรักมากๆนะคะแล้วก็ไว้ไปติดตาม ในคลิปอื่นกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ